กรรมการห้ามบนเวทีเรียกนักมวยทั้งคู่มากลางเวทียกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว เขาทรายจะคงยับซ้ายไปก่อน ตามแผนที่โค้ชสั่งมาคือยับ ขวาบ้าง ยับซ้ายมาตัวมันจะยับขวากวนไว้ก่อน แล้วคอยดักจับเอาหมัดซ้ายเข้าไป เขาทรายปราเข้ามาชกทีนึงถอยออกไปอีก อามาโดเป็นฝ่ายเข้าไปซึ่งเขาทรายชอบมากมวยเช่นนี้ เขาทรายชอบมวยบุกซะด้วย เขาทรายตามไปยังไม่ได้จังหวะ เย็บเบาๆไปก่อน อามาโดตามเข้าไปต่อยขวาลำตัวไว้ฮุกแล้วเสือประคัดขวาไป อามันโดยังไม่เจอหมัดเขาทรายจังๆนะครับ เสยประคัดไปอีกแล้ว อามันโดเล่นหมัดประคัดหลายหมัดนะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ถูกซะเป็นส่วนใหญ่ เขาสายยับซ้ายไว้ เขาสายนี่หลอนนะครับบางทีก็ยับซ้ายบางทีก็ยับขวาไม่รู้ว่าหนักหมัดไหนกันแน่รวมความว่าหนักทั้งสองหมัด เขาสายยังถอยอยู่เรื่อยๆยังไม่เข้ามา หลอกล่อให้อามาโดปลาเข้ามาอามาโดต่อยขวาไปทีนึงอามาโดตามติดเข้าไปฮุกขวาลำตัวอีก อามาโดบุกเลยไม่กลัวหมัดเขาทรายซะด้วย ไม่กลัวเสียงหรือว่าหมัดเขาทรายหนักแค่ไหนอามาโดบุกเข้าใส่เลย หมดยก ยกที่สอง อามาโดก็ตอบโต้ด้วยการยับไว้ เขาทรายเข้าไปอามาโดก็ถอยหลบออกไปซะ เขาทรายต่อยซ้ายเนี่ยหมัดนึงแล้วตามติดเข้าไปอีก เอาใหม่อามาโดถอยกรูดเลยตอนนี้ ตามเข้าไปล้วงท้องแล้วเขาทรายต่อยซ้ายตามเข้าไป ล้วงท้องแล้วต่อยที่หน้าอีก อามาโดปักหลักสู้แลกมั่ง อามาโดต่อยฮุกซ้ายขวาตอบโต้กลับไปต่อยขวาตอบโต้อีกทั้งคู่แลกกันเลย เขาทรายเริ่มแลกแล้ว อามาโดมีฮุกขวาที่ร้ายมากทีเดียวทั้งไวทั้งหนักหน่วงด้วยเวลาออกหมัด เขาทรายจะประมาทไม่ได้ถ้าเขาทรายน็อกไม่ได้นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เขาทรายต่อยซ้ายยังไม่โดน ฮุกขวาไปทีนึง เขาทรายต่อยซ้ายที่หน้าอามาโดอีก อามาโดตอบโต้มาซ้ายบ้าง ยกนี้ยกที่สองแล้ว เขาสายยับไว้ยับขวาไว้ อามาโดปรีเข้าไปเลยกาจะตัวในหมัดขวาแต่ยังเข้าไม่ถึง นี่เป็นยกที่2นะครับ เขาทรายตามต่อยด้วยซ้ายอีกพยายามต่อยลำตัวไว้ เขาทรายต่อยซ้ายอีก ตอนนี้ทั้งคู่ชกเชื่องช้าไปหน่อยแลกกันช้าไปแล้ว ต่างฝ่ายต่างระวังกันเพราะว่าโดนเข้าไปด้วยกันเขาทรายฮุกซ้ายไปทีนึง ต่อยซ้ายที่ปลายคางอามันโดตามไปอีก อามันโดโต้ต่อด้วยหมัดฮุกซ้ายขวาเข้าไป อามันโดไล่บุกเข้ามาเลยเขาทรายต้องชกปะทะไว้ เขาทรายเข้าไปเขาทรายต่อยซ้ายเข้าไป อามันโดไม่กลัว แลกเขาทรายตลอดเวลาเหมือนกัน อามันโดเนี่ยมีดีที่หมัดฮุกทั้งซ้ายทั้งขวาพยายามลุกลำตัวอยู่เรื่อย เขาทรายยังหาโดนหมัดของอามันโดเข้าไปที่ปลายคางเกือบลงหงายท้องไปแล้วครับ เขาทรายโดนหมัดอัปเปอร์คัตเสยที่ปลายคาง เขาทรายตุ้ลไปกรรมการนับเลย หมดยกที่สอง พี่น้องชาวไทยส่งใจมาเชียร์เขาทรายให้หมดเลยนะครับเหลือ2ยกเท่านั้น เสียงเชียร์บอกให้เขาทรายเนี่ยชกแผลเก่าของอามันโด เขาทรายไม่ได้ยินนึกว่าให้ชมละครเรื่องแผลเก่า อ้าวลำตัวเขาแล้วแผลเก่ายังไม่ต้องเอาลำตัวก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าเขาทรายชกอย่างสบายๆ เขาทรายพยายามโยกตัวหลบไว้ ต่อยซ้ายเข้าไป เขาทรายพยายามใช้ความเจนจัดเวทีสู้กับอามันโดและตอนนี้ คือไม่แลกด้วยใช้ชั้นเชิงสู้กัน แต่อามันโดน่ะไม่รู้แล้วชั้นเชิงเป็นยังไงไม่รู้วิ่งปราเข้าไปต่อยซ้ายขวาอุตลุดไปหมด หมัดของอามันโดที่ปล่อยไปในตอนนี้ถือว่าจะเชื่องช้าลงไปไม่เต็มเหนียวเท่าไหร่แล้ว ดูลักษณะท่าทีหมัดของอามันโดตอนนี้ไม่เป็นอันตรายสำหรับเขาทรายแกแลคซี่แล้ว แผลเก่าเขาทรายยังหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าหลบมันเร็วเหลือเกินทำแผลยาก อ้าวคิ้วขวาแผลเก่าเอาเข้าไปโดนเข้าแล้วเขาทรายโดนเข้าบ้างแล้ว อามันโดตัวนี้ก็ต้องสู้อย่างที่ว่า หนีไปไหนไม่ได้แล้วต้องแลกอย่างเดียว เขาทรายเอาแล้วต้นหมัดของเขาทรายล้มลงไปก้นกระแทกเลย อามันโดโดนหมัดซ้ายเข้าเต็มเหนียวที่ปลายคางล้มลงให้กรรมการบนเวทีนับ โดนนับคนละทีแล้วอามันโดแทบไม่ไหวเหมือนกัน อ้าวอามันโดสู้ใหม่สู้ใหม่ เขาทรายจี้เข้ามาพยายามจะน็อกให้ได้ต่อยซ้ายทีหนึ่งเขาทรายลุยแล้วตอนนี้ต่อยเข้าไป เขาทรายตามที่ต่อยซ้ายอีก เขาทรายต่อยซ้ายทีซ้ายทีหนึ่งอามาโดเซออกมาเขาทรายไล่ไปต่อยซ้ายอีก อามาโดยังไม่ลงเขาทรายไล่ต่อยซ้ายอีก เขาทรายติดเข้าไปอามาโดหลบพันละวันไปหมด เขาทรายกาจะต้องให้ได้พยายามอย่างเต็มที่ยังไม่ลงตอนนี้ ถึงไงก็ได้นับไปคนละทีแล้วเขาทรายต่อยซ้ายขวาเข้าไปที่ปลายคางอีก อามาโดยังไม่ลงต่อยตอบโต้เขาทรายไปบ้าง เขาทรายตอนนี้พักสักครู่หนึ่งยับไปก่อนยับขวาไปก่อนต่อยซ้ายเข้าไป อามาโดต่อยโต้กลับมาก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วสำหรับหมัดของอามาโดตอนนี้ น้ำหนักหมัดอามาโดไม่มีแล้วครับตอนนี้เวียงไปส่งเดชอย่างนั้นเอง หมดยกที่11
ครับดูสิครับดูภาพช้านะครับเมื่อสักครู่นี้ภาพช้านะครับโดนหมัดซ้ายลูกนี้นะครับร่วงเลยนะครับ ร่วงลงไปเลยครับ กรรมการกำลังนับ
ยกสุดท้ายแล้วนะครับยกสุดท้ายแล้ว เขาทรายเริ่มมีสีหน้ายิ้มแย้มแล้วตอนนี้ อามาโดเข้าแบบเดิมอีกบุกเข้าไป อามาโดไล่เข้าไปหมายจะกู้คืนยกสุดท้ายเหมือนกันแต่เขาทรายไม่เล่นด้วยแล้ว เขาทรายตอนนี้ชักกำลังกีดอามันโดแล้วมายอมคลุกด้วยถอยออกไป ต่อยซ้ายขวาเข้ามาเลยใส่หน้าอามันโดเข้าไป อามันโดเข้าไปบุกเข้าไปเรื่อย ไม่รู้ละเจ็บไม่เจ็บไม่รู้บุกเข้าไป อามันโดหน้าตาบวมปูดทีเดียวและแตกตั้งสองแผล อามันโดต่อยฮุกไปอีก เขาทรายเลือกต่อยเหมือนกัน เขาทรายทีนี้คอยยันไว้ก้มลงมาเข้ากรอบอีก อามันโดนไล่เข้าไปแต่ว่าเป็นการไล่ที่ไม่มีความน่ากลัวอะไรเลยนะครับ ใส่มือยันไว้ยันไว้ยับขวากวนๆไว้ต่อยซ้ายเข้าไปเขาใส่ต่อยซ้ายเข้าไปข้างอีก อามาโดต่อยขวาไม่โดน ยกสุดท้ายแล้ว เขาทรายตอนนี้ ใช้แผนที่วางไว้แผนสุดท้ายคือไม่ยอมบุกตอบโต้ด้วยเล่นชั้นเล่นเชิงแล้ว ปล่อยให้อามาโดต่อยบ้าง ถึงไงก็เชื่อเหลือเกินว่าหมัดอามาโดตอนนี้ ทำอะไรเขาทรายไม่ได้แล้ว ยกนี้ยกสุดท้ายแล้วด้วย เข้าไปอีก เขาทรายพยายามคลุกเอาไว้ เขาทรายแม้จะโดนต่อยบ้างก็ถือว่าเป็นการชิมลางซะมากกว่าทนได้ เขาทรายหมัดขวาจิ้มไม่ได้เฉยถอยเข้าไป อาร์มันโดเลินไล่เข้าไปเลยต่อยไม่โดนอาร์มันโดต่อยไม่ถูกเขาทรายถอยออกมาเรื่อย อาร์มันโดต่อยตลอดเวลาเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่โดนก็ตาม เขาทรายไม่ยอมเล่นด้วยเขาทรายเขาดันไว้ ยกนี้ยกสุดท้ายแล้ว อาร์มันโดก้มหน้าก้มตาล้วงซ้ายล้วงขวาตลอด แต่เสือประคัดไม่ไหวแล้วเหมือนกันวิ่งเข้าไปอาร์มันโด วิ่งเข้าไปเหมือนก็ทิ้งเปรียวเลยอาร์มันโด แต่ว่าวิ่งเข้าไปเอาหัวนำไปก่อนหมัดตามทีหลัง เขาทรายยัดตอบโต้กลับมา เขาทรายถอยเข้าไปไม่แลกด้วยเขาทราย ไม่รู้จะแลกไปทำไมแล้วตอนนี้คอยดักต่อยเอาดีกว่า เขาทรายยัดไปยัดขวาต่อยซ้ายเข้าไปที่ใบหน้าของอาร์มันโดเขาทรายต่อยซ้ายอีก เขาทรายยืนหยัดอยู่ได้ถึง12ยก ทางที่ลดน้ำหนักมามากในวันนี้ เขาทรายบอกแล้วหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับยกสุดท้ายหมดไปแล้ว
ประเดี๋ยวก็จะรู้แล้วครับว่าใครรับการชูมือกันแน่ ดูภาพช้านะครับภาพช้าครับภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง ยกที่11นะครับยก11ครับเขาทรายต่อยครับ เห็นไหมครับล่วงลงไปเลยนะครับล่วงลงไปเลยนะครับคาสโต้ล่วงลงไปเลย โอ้โหลูกนี้เต็มหมัดนะครับ
ต่อไปนี้ เป็นผลการให้คะแนนของคณะกรรมการทั้ง3ท่าน กรรมการกุสตาโว ปาดิล่าแห่งปานามา ให้เขาทรายแกแล็กซี่117คะแนน ให้อาร์มันโดคาสโตร111คะแนน กรรมการให้คะแนนชุนอีฮันจากเกาหลีใต้ ให้เขาทรายแกแล็กซี่117คะแนน ให้อาร์มันโดคาสโตร109คะแนน กรรมการให้คะแนนซิลเวสเตอร์อาบินซาแห่งฟิลิปปินส์ ให้เขาทราย117คะแนน ให้อาร์มันโด109คะแนน ป้องกันตำแหน่งครั้งที่19ของเขาทรายอย่างโชคโชนไปแล้ว และต่อไปนี้เขาทรายจะได้กล่าวขอบคุณต่อพี่น้องชาวไทยทั้งหลายและจะถือโอกาสอำลาเวทีไปณที่นี้ด้วย
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศครับที่ได้ส่งใจแรงเชียร์ที่สนามก็ดีและทั่วประเทศก็ดี วันนี้ ผมมีความสุขที่สุดครับที่ได้ ต่อสู้บนสังเวียนและ จากไปด้วย รอยยิ้มด้วยชัยชนะ ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ
นี่คือความรู้สึกของเขาทราย แกแลคซี่นะครับขอให้พี่น้องชาวไทยจงปรบมือเป็นเกียรติแก่เขาทรายอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ